สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็มาพ้อกันอีกเทื่อเนาะค่ะกับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดอุบลราชธานีพ้อกันในมื้อนี้ก็ตรงกับบ่ายวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ ค่ะสำหรับลักษณะอากาศโดยทั่วไปของอีสานล่างของเราในช่วงนี้เนาะค่ะแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ก็มีลมกระโชกแห้งและฝนตกหนักในบางแห่งนะคะลมจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่สิบถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยการคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดในบ่ายนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศในเจ็ดมื้อข้างหน้าของอีสานล่างของเฮานะคะในช่วงวันที่หกถึงวันที่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะลักษณะอากาศแต่สิคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่งลมจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมที่สิบถึงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะโดยการคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดนะคะจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับลักษณะอากาศโดยทั่วไปของอีสานล่างของเราในช่วงนี้นะคะก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ก็มีลมกระโชกแห้งแล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่งก็อยากขอเตือนพ่อแม่พี่น้องให้ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีลมกระโชกแห้งนำเนาะค่ะและขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันของศูนย์อุตุนิยมวิทยา จังหวัดอุบลราชธานีไว้อย่างใกล้ชิดเนาะค่ะสำหรับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดอุบลราชธานีก็ขอจบการรายงานข่าวไว้เพียงเท่านี้ก่อนพ้อกันใหม่ในมื้ออื่นสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน